แชร์ประสบการณ์ตรงในการลงทุนผู้เช่าทำห้องพังทั้งห้องจ้ะขนาดแอร์ยังพังทุกคน
ต้องระวังไม่สามารถตามผู้เช่าได้เลยนะคะแล้วก็บล็อกไลน์ฟรีไม่มีเบอร์โทรด้วยนะครับ
วันนี้นะอยู่ที่ทำเลที่ซีลงทุนใหม่ๆนะตอนนั้นก็ยังไม่มีประสบการณ์ผู้เช่าคนแรกด้วยนะฮะคนแรกทำห้องพังเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะฮะของจริงนะครับซึ่งตอนนี้ช่างเขากำลัง renovate อยู่นะครับซีก็ให้ช่าง renovate ใหม่ทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวซีจะใส่ภาพประกอบไปให้ด้วยว่าก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงแล้วคือพังทุกชิ้นจริงๆนะขนาดแอร์ยังพังทุกคนคือแบบสภาพคือตอนที่เราซื้อใหม่อะห้องเรายังกริบมันไม่มีอะไรก็จริงไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นยังถูกกว่าแต่อันนี้คือพังทั้งห้องจากทั้งพื้นทั้งทุกอย่าง everything เดี๋ยวไปดูกัน โอเค โอ้สวัสดีครับ โอ้โห สวยเลยขนาดยังแต่งไม่เสร็จ
ถ้าไม่อยากห้องพังทั้งห้องแบบซีนะครับก็ต้องทำตามนี้นะฮะอันดับแรกเลยนะครับก็คือตอนที่เราไม่มีประสบการณ์การที่หาผู้เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากและก็ในส่วนของเรื่องของการปล่อยเช่าเนาะซีต้องบอกก่อนว่าทำเลที่เนี่ยซีเลือกทำเลที่แบบเป๊ะปังมากนะครับก็คือผู้เช่าหาตลอดจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคนไลน์มาหาซีอยากจะเช่าที่นี่นะครับแต่ว่าซีหมดใจแล้วซีจะไม่ได้ปล่อยเช่านะครับซีจะปล่อยขายนะฮะก็อันดับแรกเลยนะครับในเมื่อเราคัดเกรดผู้เช่าไม่เป็นนะครับสิ่งที่สำคัญเลยเอเจนต์ในการช่วยปล่อยเช่านะครับซึ่งเอเจนต์เนี่ยมีผลสำคัญมากๆเลยสำหรับการปล่อยเช่าให้กับเรานะครับถามว่าเอเจนต์แบบไหนนะครับที่ควรจะให้ปล่อยเช่าห้องเรานะครับเอเจนต์คนนั้นต้องมีหน้าที่ในการรับผิดชอบดูแลผู้เช่าให้เราตลอดสัญญา1ปีเต็มๆนะฮะถ้าเกิดว่าเอเจนต์คนไหนไม่ดูแลซีไม่แนะนำให้เอเจนต์คนนั้นปล่อยเช่าให้นะครับส่วนที่2เลยนะครับก็คือเราต้องมีการพูดคุยกันเนาะก็คืออาจจะต้องมีการจัดตั้งรายกลุ่มนะครับก็ในกลุ่มมันก็จะมีเจ้าของห้องนะครับแล้วก็มีเอเจนต์แล้วก็มีผู้เช่านะครับเพื่อเวลาเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับเอเจนต์นะครับอย่างเช่นตามค่าเช่าไม่ได้ค่าเช่าล่าช้าอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องให้เขาเป็นคนจัดการให้นะครับแล้วถ้าเอเจนต์คนไหนนะคะปล่อยให้เรานะครับ add ไลน์โดยตรงนะครับกับผู้เช่านะครับก็ต้องระวังคือเขาไม่ดูแลห้องเราไงเขาไม่ได้รับผิดชอบผู้เช่าให้เราไงเพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่ควรที่จะให้เอเจนต์มาทำการตลาดในการปล่อยเช่าให้เรานะครับเพราะว่าต้องดูแลผู้เช่าให้เรายาวนะฮะทีนี้ครับวิธีการสังเกตผู้เช่านะครับว่าผู้เช่าแบบไหนที่เราควรจะให้เช่าเริ่มต้นเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าผู้เช่าเนี่ยมาแบบรีบพร้อมอยู่เลยย้ายเข้าเลยอย่างนี้นะฮะโอ้โหระวังให้ดีนะครับว่ามันอาจจะมีปัญหาแน่นอนนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะหนีที่อื่นมาก็ได้นะครับทุกคนนี่ระวังให้ดีนะฮะพวกรีบๆนะครับไม่ควรให้เช่านะฮะแล้วในกรณีที่เช่าไปนะครับแล้วปรากฏว่าเขาเนี่ยมีการค้างการชำระค่าเช่านะครับโดยผัดวันไปเรื่อยๆก็อย่าให้ผัดนานอย่างเช่นถ้าเกิดสัญญาค่าเช่าเขาบอกว่าเขาจะจ่ายนะครับก็ควรให้โอกาสเขาไม่เกิน2ครั้งนะครับหลังจากนั้นมาดูสัญญาอีกทีนึงนะครับว่าในส่วนของตัวสัญญาเนี่ยเรานะครับสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างเช่นให้เขาจ่ายในส่วนของ ค่าปรับในค่าเช่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันนานเกินไปนะครับซีก็ได้นำมาให้ดูสัญญาเลยนะฮะเพราะว่าตัวสัญญาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับถ้าเกิดว่ามันนานเกินไปนะครับรีบยกเลิกสัญญาเช่าทันทีนะฮะยกเลิกสัญญาเรียบร้อยนะครับก็ให้เขารีบเคลียร์นะครับในส่วนของค่าไฟค่าน้ำนะครับแล้วก็ค่าเช่าที่ติดค้างนะครับแต่ว่าบางทีนะซีบอกว่าห้องของซีเนี่ยที่พังนะครับไม่สามารถตามผู้เช่าได้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ละเอียดเรื่องสัญญาหนึ่งคือเก็บสัญญาไว้ตรงไหนไม่รู้นะครับเพราะซีมีคอนโดหลายที่สองก็คือเราอะครับก็ให้เขาผัดเนาะในส่วนของการจ่ายค่าเช่า อันนี้ก็คือด้วยประสบการณ์นะจ๊ะทุกท่านแล้วก็ส่วนที่3ก็คือรีบออกเลยแล้วก็บล็อกไลน์ฟรีแล้วซีก็ไม่มีเบอร์โทรด้วยนะครับตามไม่ได้หายไปเลยเท่ากับว่าซีเนี่ยต้องรับผิดชอบห้องนี้เต็มๆเลยไม่อยากให้เพื่อนๆเจอประสบการณ์อย่างนี้นะครับก็แนะนำว่าอันดับแรกเลยเราควรจะดูในส่วนของเอเจนต์ในการปล่อยเช่าถ้าเราคัดกรองผู้เช่าไม่เป็นแนะนำให้ใช้เอเจนต์นะครับแล้วก็ใช้เอเจนต์ที่เป็นมืออาชีพจริงๆในการปล่อยเช่า2เลยก็คือถ้าเกิดว่าในกรณีที่ผู้เช่าเนี่ยเขามีการค้างสัญญาค้างค่าเช่าเรานะครับอย่าให้ค้างนานเกินไปนะครับแล้วก็ระหว่างทางให้ชำระค่าปรับด้วยนะครับถ้าเกิน1เดือนนะครับต้องให้เขารีบออกพร้อมกับเคลียร์ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ต้องเก็บในตัวของสัญญาไว้ให้ดีๆในตัวสัญญาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถนำตัวสัญญาเนี่ยไปแจ้งความได้ก็เก็บตัวสัญญาให้ดีนะครับรวมถึงสำเนาบัตรประชาชนของผู้เช่าด้วยนะจ๊ะโอเคครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับไม่อยากให้เพื่อนๆมีประสบการณ์แบบนี้นะคะก็มาแชร์ให้ฟังนะครับก็เป็นอีกมุมนึงนะครับคืออสังหาก็ไม่ได้มีแต่ด้านดีนะจ๊ะด้านนี้ก็เป็นด้านที่มันมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้เพื่อนๆนะครับเจอปัญหาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ซีก็ดูแลนักลงทุนตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 2,000 ห้องแล้วก็ไม่มีห้องไหนที่พังเท่ากับห้องตัวเองนี่แหละห้องตัวเองนี่แหละพังเพราะว่าด้วยราคาด้วยทุกคนราคาก็มีผลกับเกรดผู้เช่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเลือกคอนโดเนี่ยอย่าเลือกแค่ราคาถูกนะครับให้เลือกที่ทำเลที่ดีแล้วผู้เช่าคุณภาพด้วยนะครับโอเคฝากไว้แล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเรื่องการลงทุนสามารถทักมาปรึกษาซีได้เลยนะครับก็ซีก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับก็รับพนักงานประจำที่ได้ 40,000 บาทขึ้นไปนะจ๊ะเรื่องคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย